สายเดินครับอือหือ อืออือหืออือหือ นี่ไง นี่เราเอา อุ้ยกัดกัด อุ้ยกัดสิครับ อืม อือหือ อุ้ยสายวิ่ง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  อือหือ อือหือ โอ้โหทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ติดยังไงเนี่ย โอ้ ก็ขอกราบสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่องเต่าเออกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับผมก็จะมีเหยื่อมาลองใช้ใหม่อีกแล้วครับผมนี่ เป็นกบยางฮันเตอร์นะครับชื่อว่าโอลี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับวันนี้นะฮะ เนื้อยางยังสวยโอ้โหท่านผู้ชม ยังสวยเลยครับผมโอ้โห โคตรเฟี้ยวตัวเบ็ด ไทเทเนียมนะครับผมข้างหลังก็จะเขียนว่าโอลินะครับผมเป็นค่ายของฮันเตอร์นะฮะ เดี๋ยวมาเช็คเนื้อยางนะครับ เนื้อยางแบบเหนียวนุ่มนี่ครับนี่เบ็ดน่าจะเปิดง่ายนะครับผมใบหลิวก็จะเป็นทรงกลมๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test กันว่าใบหลิวจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะฮะตัวที่ผมชอบของค่ายฮันเตอร์นะครับตัวเบ็ดเขา ค่อนข้างมาตรฐานครับผมนี่ แน่และเนื้อยางนี่ นิ่มสุดๆเลยใครเคยใช้ของค่ายฮันเตอร์จะรู้ว่าเนื้อยางเขานิ่มมากเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้กันนะครับผมกับกบยางโอลินะครับจากค่ายฮันเตอร์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องเต่าเออกันด้วยนะครับผมไปลอง test กันเลยครับ วันนี้เราก็มาหาตกตามในร่องสวนนะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใช้โอลิทดลองกันเลยฮะว่า จะได้ผลดีหรือเปล่านะครับกับหมายแหน่สวยๆอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปหาตัวเลยว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า ไปลุยกันเลยครับผม ลองดูหมายแบบนี้ดู มีตัวมันเอาแน่ อืมหมายมันสวย หมายแบบนี้ตีไม่กี่ทีแล้วท่านผู้ชม ไปย้ายล่องครับ ยังใหญ่ยังใหญ่ท่านผู้ชม ยังใหญ่เลยยังใหญ่เลย ยังใหญ่เลยครับ กัดไม่โดนได้ไง จุ๊บ จุ๊บ มาหน้าผมแล้ว มาหน้าผมแล้ว อุ๊ย สายวิ่ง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  ปล่อยวิ่งสักหน่อยปล่อยวิ่งสักหน่อย อืมอือหืออือหือ โอ้โหทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้า ติดยังไงเนี่ย เอ้า โอ้ยอยู่อยู่อยู่ อือหือ ดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์ สวยจัด ปั๊บ ปลาสวนนะครับลองสวนนะครับนี่กัด โอลิเต็มปากเลยครับผม ถือว่ากัดอย่างนี้อยู่ อยู่เต็มคำเลยครับผมเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปว่าเราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะฮะ ไปลุยกันต่อเลยครับ ปั๊บ นี่ไง นี่ไงเราโอ้ อุ้ยกัดกัด ดูมันกัดสิครับ อืม อือหือ นึกว่าพลาด ท่านผู้ชม อือหือ โอ้ยติดบินเลยครับ เออเฮ้ย เต็มคำอีกแล้วครับเต็มเต็มคำอีกแล้วครับผมนี่ อือหือ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะเราได้ตัวเพิ่มเรากัดติดง่ายนะครับผม อืม คิดว่าจะ ไม่กัดเลยนะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับผม ที่เดิมเลย เผื่อจะมีตัวอีกนะฮะ ไปใหญ่ล่อง มุมนี้มุมนี้ เฮ้ยเหมือนมีอาการเลยครับท่านผู้ชม วิ นี่ไงสายวิ่งสายวิ่งสายวิ่งแล้ว อือหือ อือหือ วัดไม่ถึงวิ่งย้อนครับผม โอ้โห อะไรครับนี่ โอ้ วิ่งย้อน อือหือน่าเสียดายเนี่ย มีไซส์ด้วยครับท่านผู้ชม อืม ลองใหม่ครับ โอ้แล้วจะกัดผมอีกปะเนี่ย โอ้น่าเสียดาย ไม่น่าจะกัดเลยครับมุมนี้ มีตัวไหมเนี่ยท่านผู้ชม มีตัวมันล่อเราเลยฮะ ลองตีย้ำๆไป อืมน่ากัด มุมนี้น่ามีตัวนะท่านผู้ชม คอยเลาะไป มีขยับน้ำครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ไง สายเดินไหม สายเดินครับ ท่านผู้ชม โอ้ตัวดิครับ โอ้กัดเต็มคำอีกแล้ว อืม เออโอ้โหกัดเต็มคำเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอลินะฮะ เต็มคำเลยครับ อือหือ ส่งนิดเดียวเองครับ นี่มาดูโอลิฮะเต็มคำเลยฮะ โอ้ส่งแป๊บเดียวเอง ครับเพื่อนๆครับวันนี้นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับกับโอลินะครับจากค่ายฮันเตอร์นะฮะผม ก็ถือว่ากัดมาไม่มีหลุดเลยนะครับผมมีวัดว่าวทีครับโอ้โหน่าเสียดายนะตัวนั้นนะฮะใครสนใจจะไปลองใช้ก็ไปหาซื้อมาลองใช้ก็ได้นะครับอันนี้ผมซื้อมาลองใช้เองเลยนะครับผมถือว่าใช้งานได้ดีนะครับวัดปลาติดง่ายมากเลยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามาล้างแค้นกันใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกด subscribe ให้ช่องเต่าเออด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับ